ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูตู้ปลานะครับ เป็น ตู้ปลา รวม ขนาด สี่สิบหก นิ้ว ก็จะมี ปลาอยู่ หลายตัวนะครับสำหรับตู้นี้ก็คือ จะมีออสการ์ แล้วก็นกแก้ว นกแก้วหมอสีนะครับ แล้วก็ ช็อกเกอร์ นะครับ ก็น้ำก็ ยังไม่ใสเท่าไหร่ เพราะว่าเปลี่ยน ยังไม่ได้เปลี่ยนอยู่นะครับ วันนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนมาประมาณสามวัน วันนี้เป็นวันที่สาม ครับเทคนิคในการทำให้ ปลา โตเร็วๆ แล้วก็ ไม่ให้ปลาเป็นโรคนะครับ ก็ต้อง เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ทุกวันก็ยิ่งดีจะทำให้ปลาไม่เกิดโรคนะครับทำให้น้ำไม่เน่าไม่เสีย นะครับ นี่ก็คือ ตู้ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับ ระบบน้ำในตู้นะครับ ก็จะเป็นระบบ เครื่องกรองนะครับ เป็นระบบเครื่องกรองนะครับ เป็นปั๊มกรอง น้ำก็จะตกลงมานะครับ แล้วก็สามารถปรับออกซิเจนได้ นะครับ ก็ทำให้ ปรับออกซิเจนได้นะครับ ปล่อยให้ มีออกซิเจนสักหน่อยนะครับ เพื่อ บางทีปลาจะได้ออกกำลังกาย ถ้าไม่เปิดออกซิเจน ในตัวปั๊มนะครับ ก็จะ ทำให้น้ำไหลไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้บางทีปลาไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ ก็ต้องให้เขาออกกำลังกาย สักหน่อยนะครับ แต่ละวัน ก็ต้องเปิดออกซิเจน ปั๊มกรอง ให้น้ำไหล ในตู้นะครับ นี่ก็คือระบบน้ำนะครับ ส่วน ไม้น้ำนะครับ ก็จะเป็นไม้เทียมนะครับ ทำจากต้นไม้จริง นะครับ ทำจากต้นไม้จริง แต่ใบปลอมนะครับ หินก็หินภูเขานะครับ หินภูเขา นะครับ อ่าก็ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะครับสำหรับ ต้นไม้ เป็นงานฝีมือของ ทีมงานของเรานะครับ สามารถเปลี่ยนใบได้ถ้าเบื่อใบหรือว่าดอกประเภทนี้ก็มี มีออเดอร์เปลี่ยนได้นะครับมีรูปแบบให้เลือกนะครับจะเอาใบแบบไหนจะเอาดอกแบบไหน ได้หมดนะครับ อ่านี่ก็คือตู้ใหญ่นะครับตู้ตู้ สี่สิบหก นิ้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูตู้ ที่สองนะครับตู้ที่สองจะมีอยู่สองห้องนะครับ ก็มีระบบ น้ำเหมือนกันนะครับมีระบบน้ำ ในการไหลเวียนเหมือนกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นมังกรนะครับ จะเป็นมังกรเล็ก อายุก็ประมาณ ไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณสองเดือน ก็จะเป็นเสือตอนะครับ เสือตอก็อยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเสือตอ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ มีอย่างละคู่นะครับ หายไปไหนล่ะ อ่า อีกตัวหนึ่งหายไปไหนเออเจอแล้ว ลักษณะของเสือตอนะครับ ถ้าวันไหนสีเต็มๆแสดงว่าเขาตื่นเต้น อ่านี่มังกรหนึ่งตัว ผิดสังเกตนะครับมังกรน้อยตัวนี้มังกรเล็กตัวนี้ แต่ก่อนเคยว่ายอยู่เหนือน้ำนะครับ แต่วันนี้ทำไมลงมาว่ายอยู่ข้างล่าง ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ อ่าวันนี้ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ มาดูช่องนี้นี่ ไอ้วายไลาย ตัวฉกาจ อ่า มันสังหารมาแล้วหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากัด ไม่ว่าจะเป็นกุ้งนะครับ มันไม่เลือกหน้านะครับเขมือบไม่เลือกหน้า สามารถ เขมือบได้ไม่เลือกหน้า วันนี้อารมณ์สงสัยอารมณ์คงไม่ดีนะครับอาหารก็ให้แล้วแต่ยังไม่เห็นกินนะครับ อาหารเม็ดก็กินนะครับ อืม สำหรับไอตัวฉกาจตัวนี้นะครับออสการ์เผือกตาแดง นะครับเป็นออสการ์ที่ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับแต่ยังไม่ เต็มที่เท่าไหร่นะครับซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ออสการ์เผือกตาแดงนะครับ สำหรับตู้ที่สองก็ใช้ระบบ น้ำกรองเครื่องกรองเหมือนกันนะครับ ก็จะมีฮีตเตอร์ ทุกตู้นะครับถ้าอากาศเย็นๆหนาวๆมาก็ต้องใช้ฮีตเตอร์ช่วยนะครับ ไม่ใช้ฮีตเตอร์ช่วย ก็คงจะ อยู่ยากนะครับเหมือนคนเราถ้าหนาวๆก็คงไม่อยากกินข้าวกินน้ำเหมือนกัน นะครับ ต่อไปตู้ที่สาม มาแล้วนี่ครับ เจ้ามังกร ก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ สำหรับระบบน้ำก็เหมือนกันนะครับเป็นกรอง นะครับเป็นกรองในตู้ ใช้ระบบ กรองนะครับ ก็จะมี หมอสีอยู่สองตัว แล้วก็นกแก้วเลิฟนะครับนี่เขาเรียกนกแก้วเลิฟนะครับสังเกตดูตัวของเขานะครับเขาจะไม่มีหางเขาจะมีแต่ตัวแต่มีครีบหลังอยู่สองครีบนะครับ ในการแบกว่าย ในการ เคลื่อนไหว นะครับ อย่างนี้ก็ ดื้อนะครับตัวนี้สุดยอดนะครับ เขาจะ ถ้าตัวใหญ่เท่า เท่ากับมังกรนี่คงจะ มังกรก็คงจะ ชิดซ้ายให้ นะครับแต่นี่หมอสีกลัวทั้งสองตัวนะครับ เป็นปลาที่ดื้อ เลี้ยงง่าย อึดทนนะครับไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของ สุขภาพนะครับไม่ไม่เคยเห็นเขาป่วยนะครับ กินง่ายนะครับ กินเยอะด้วย ส่วน มังกรสองตัวนี้นะครับถ้า พูดถึงราคาถ้าอยู่แถว สวนจตุจักรนะครับก็ที่อยู่จะอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ อ่า ถ้าเป็นแถวสวนจตุจักรนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับคงจะ ประมาณนี้นะครับ ก็อายุก็ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ โตโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ส่วนไม้น้ำก็เป็นผลิตภัณฑ์ของงานฝีมือ ของทีมงานเรานะครับ อ่า ก็แล้วแต่ จะ อยากได้ แบบไหนนะครับสำหรับตู้เราไม่มีหินนะครับ เพราะว่าถ้ามีหินก็จะทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นของ อ่าขี้ปลานะครับทำให้เกิดการ ทำให้ น้ำเสียเร็วนะครับ แล้วก็ล้าง ล้างหรือว่าเปลี่ยนน้ำนี่ยากไปหน่อยนะครับ สำหรับตู้ของเรานี่ก็เป็นตู้ที่ เป็นสามารถเปลี่ยนน้ำได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ยุ่งยากในการเปลี่ยนน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี มาชม ตู้ปลา นะครับ ก็เลย ต้องใช้เวลาถ้าเขาโตนี่ก็ คงอยู่ประมาณ ปีเต็มๆนะครับ สำหรับ มังกรคู่นี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ ส่วนราคาที่ ซื้อมาก็ ไม่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เป็นปลาที่ คัด แล้วนะครับ รูปร่างก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ บางตัวก็ตาเหล่บางตัวก็หนวดงอนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะสวยๆราคาก็จะสูงถ้าหนวดยาว นะครับ ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ